แล้วกูค่อยเปิดเซิร์ฟกูจะเข้าไปเล่นเว้ยนั่นแหละ
อ่าได้ละ
เล่นแบบรอเพื่อนไงเล่นแบบ
มาครับเรามาเล่นมาครับดีกว่า เพื่อนกูมีไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี่เสียงเพลงเปล่า
เพลงเฮียอะไรมั้ง
เพลงนี่ไง
อ๋อจริง โอ้โหเสียงมันโคตรดังไอ้อย่างในดิเออในในไลฟ์อ่ะ
เสียงกูดังเพราะว่ากูเปิดสุดเดียวอะไรมากวะอะไรวะ
กลัวเปิดมันสุด
เอาไอ้สัส ถ้ากลัวไว้บนหัว เบาลงเยอะเบาลงเยอะ
อ่ะปล่อยไว้แหละ จะขุดเหรอ
เสียแล้ววะ เสียแล้ววะ
เสียงฮิโร่บายอะ
เสียแล้ววะ ไอเสียงไอเสียงหลอนอยู่นะเนี่ยไอเหี้ยไม่ได้เล่นแมคครับปกติมานานเลยมันหลอนอยู่นะเนี่ย
เสียงฮิโร่บายเฟรม
เหี้ยแตกมีให้กูสักอันไหมเอาไปต่อไรมีอยู่ เหลือสุดท้ายอะไรเหี้ย
มามา รอคน
เฮ้ยกูเจเหล็กแล้วกูรวยเหล็กแล้วไอ้น้อง
เวอร์
กูทำชุดก่อนได้แล้วเนี่ย
เวอร์ พี่ชายทำได้ไง
เชื่อกู เชื่อกู
กูรวยฐานวะกู
กูเล่นในฟ็อกเนี่ยรู้ปะกูเล่นในฟ็อกอะก็คือแบบ mod นั่นแหละแต่กูไม่มี mod ลงไงมันก็เลยเขาเล่นได้ไงไอ้สัตว์
เออถ้ามีว่าลงจะเล่นไม่ได้เลยจะเป็นแบบ
หมายถึงมึงไงเล่นไม่ได้ไอ้สัตว์ไม่ใช่กูอะ
แต่ของกูได้ไปไหน
เรียก กูจะลง mod อันนั้นสักหน่อยอะแต่ก็ไม่อยากลงดีกว่า
แล้วมึงขุดทำแม่มึงไปทางไงอะ
ไอ้เฮียบอส อะ มอดที่มันเป็นฝั่งขวาน่ะที่มันเหมือนไอเอลอะที่มันอยู่ฝั่งขวาน่ะเออนั่นแหละ
โอ้ยมอเทนลำบากเหลือเกินในชีวิตอะ
ว่า mod ที่แบบกด R แล้วกด U มันจะมีวิธีค้าป่ะนั่นแหละแต่ว่ากูต้องการ
ไม่ใช่
mod เฮียนั่นแหละ
ป่าเราหาทางไปถ้ำอื่นเดี๋ยว ทำไมมัน หมดละ
เอาละหดหายเลยเฮียอะไร
ขึ้นขึ้นตรงนี้ไม่รู้กูหาทางขึ้นเองมอเทน
เชี่ยมันคือทางไหนวะน่ะเฮียมันคือ
ไม่รู้เหมือนกันอะ ขึ้นมาโม่
เฮียหายกูจะหมดแล้วไอ้สัตว์ไอ้เฮียที่หายไปไหนแล้ววะไอ้เฮียที่หาย
อยู่ด้านบนอะ
บนไหนไปวะบนไหนไม่รู้ โอ้ยเฮีย ตกใจหมดไอ้สัตว์ กูกูไม่เล่นเกมผีกูไม่กรีดการมากกว่านี้เหรอวะไอ้เหี้ยแค่มาเข้าปกติกูยังร้องเลยไอ้เหี้ย
กูไม่เห็นเป็นไรเลยกูมันทั้งมอสุดจะเป็นเจอมอนสเกลตันนะ
เสียงลั่นเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเป็นไอ้เหี้ยกันหลอนไอ้กูกลัวจริงด้วยตอน
เชี่ย
creeper แต่แกไอ้เหี้ยไอ้โคตรกลัวเลยด้วย
โอ๊ยมันไอ้เชี่ยมันเรามาเจอเชี่ยอะไรเนี่ย
เนี่ยถ้ากลับบ้านนะสัตว์ดีดีดี
มอนแม่งลอยมาก
เฮ้ยโดน damage
ต้องมีบัฟอะไรวะน่ะ
buff อะไร
ก็น่ะถ้าแบบเป็นเอฟเฟกต์น้ำยาติดตรงน่ะ
มึงไม่เห็นแม่มดพายาใส่กูหรือไงไอ้เหี้ย
ไม่เห็น
ติดสถานะนั้นมันก็ติดยาเลยไอ้เหี้ยบักแดกไปแล้วไอ้สัตว์กูไม่ติดสถานะแล้วนะมึงแค่เห็นเอฟเฟกต์ใช่ไหมใช่
เออ
กูหายไปแล้วเอฟเฟกต์กูไม่หายไปนานแล้วไอ้น้อง
ปะขึ้นเถอะ เราจบ
ไป
เราจบทำหัวควยกระจรแล้วเอาแค่ถ่านไปก็พออะ
เอฟเฟกต์ไม่สีมันกูติดพิษอยู่เลยเออก็ใช่เพราะกูติดพิษนั่นแหละแต่กูแค่
แล้วมันตอนคืน
save ตัวเองแล้วก็รอดมาไอ้เหี้ย
แล้วมันตอนคืนเราควรจะรอไหม
ไป
เราไม่รอ
เฮ้ยพวกกูอะไรเหี้ยไม่หรอก กูจะอะไร
เออหนูแฟน
เฮีย
ฮะ
มันต้องตื่นเต้นนะเดี๋ยวไม่ได้เล่นไมค์ครับปกติมานานได้ เฮียขุดไม้ก่อนเลย <laughs> ขุดไม้ก่อนเลยไม้กูไม่มีเฮียจนไม้เลย
มีไม้อยู่
ก็ไม้กูโยนไปให้มึงหมดเลยเลยมาขุดสักนิดหน่อย
เออเฟรม
โอ้ ว่าไง
ถ้าเจอ biome อันนั้นอะ ถ้าเจอ biome
เบลอะไร โอ้ย
biome ดอกไม้ให้มึงฆ่า fairy เลย
อะไรนะ
ถ้าเจอ biome ดอกไม้ให้มึงฆ่าเอาผง fairy ทำน้ำยาบินได้เลย
เอ้ยใช่เราควรจะทำได้ไหมถุยสัสดูไอ้ เฮียแล้วมันอะไรเอาไอ้เฮีย มา โอเคกูเด้งแล้วคุยเกกูเด้งแล้ว
เซิร์ฟมัน ping ที่อะไรวะ
โอ้
โอ้สเกลเฟรม
โอ้มีทุกอย่างเลยเฮียมึงกลับไปเลยไอ้สัส
เราจะวีจะที่นี่นะ
โอ้ยแค่สักสเกลหรอกไอ้เฮียไม่มีทุกอย่างให้มึงเลยไอ้เฮียถ้ามึงเดินไปตรงนั้นอ่ะมี Enderman มี skele มี spider มีซอมบี้เด็กมีซอมบี้น้ำมึงอยู่ตรงนั้นอ่ะไอ้เฮียงูเหมือนกันมันอยู่ได้ไงวะ งูเหมือนกันอยู่ เซิร์ฟเซิร์ฟที่โอ๊ตว่าหน่วงอะสภาพกูที่ไม่หน่วงเลยอะ เราไม่เหมือนกันอะ
แต่ว่าของกูดูเหมือนจะหน่วงแล้วไม่หน่วงอ่ะเป็นที่อะไรหรอก
เรา เฮ้ยกูว่ากูว่าไม่ใช่ที่เซิร์ฟเวอร์แล้วกูว่ากูมันเป็นที่มึงละโอ้ยอาหารไอ้เชี่ยโอ๊ตทำเตียงให้กูขอร้องอะ
creeper creeper
เชี่ย creeper เชี่ย spider เชี่ย spider กูติดพิษกูร้องแล้วเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เด็กหลอนไอ้เหี้ย
เฮ้ยซอมบี้
ร้องใครวะร้องมึง เฮ้ยขวานกู
อย่า อย่าฟาดหัวกูนะเว้ย
เฮ้ยอย่าฟาดหัวกูด้วยเว้ยหัวแตกตายหัวแตกตาย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้มันถือเวลาเอากูเลยเวลากูเล่นไมค์ครับปกติอะ มึงรู้จักกองทัพกูน้อยเกินไปแล้วกูมีกองทัพเลยด้วย
ได้แล้ว
หมาน่ะ
แล้วคนแกะมันกี่อันวะแต่
คนแก่กูมีสองขาดอีกหนึ่ง
อันนี้หนึ่งเอามึงเอาใจมึงมาคาบรวมกันสี่อันอะ
แต่กูเฮ้ย
นี่เนี่ยเฟรมเนี่ย
เฮ้ยฟาดเลยเอาแตกเอาเอามือยมันเหี้ยไป
โอ้ครับ
โตคาร์ฟเหรอกูไม่เคยเก็บเขาโตคาร์ฟไว้ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราถ้าทำตัวค้าเราจะเราจะเห็นด้วยกันไม่ใช่เหรอวะเฟรมทำไมไม่เห็นนะ
เฮ้ย แล้วมันเอาเอาหลอด เฮ้ยหลอดนะเอาละหนึ่ง เฮียซื้อตุดแตกตายเลย
โอ้ เช้าที่ใสสด
เฮ้ย creeper ที่ไปโดนไฟเผาอ่ะ
เกาะมันจะไปยากเลยมัน normal สุดละ
เฮ้ย
ป่ะไปต่อ
creeper ที่ไปโดนไฟเผาอ่ะ ไอ้เหี้ยมันจะมี mod หนึ่งที่กูถูกใจมากในสมัยเด็กไอ้เหี้ยมันจะเป็นว่าที่มันจะเป็นรูปหมาแล้วก็จะเป็นรูปอะไรสักอย่างแล้วมันจะเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงได้แล้วเป็นสัตว์เลี้ยงมันมีเลเวลด้วยนะไอ้ที่แล้วเลเวลมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยแล้วมันฆ่าทุกตัวที่ขวางหน้าด้วยไอ้เหี้ยกูอยากเช่า mod นั้นเลยกูอยากเอามาลงอยู่
โอ้เฟรม
โอเคไอ้เหี้ยที่ตายได้ว้า
ว้า
ไอ้เหี้ยที่ตายจริง ไอ้เหี้ยที่ตายจริง ตายกับสกิลตอนเช้าไอ้ ไอ้น้องไอ้ลอนลอนเลย ก่อนที่มึงจะตายอีกรอบไอ้สัตว์ก่อนที่มึงจะ
เอามาละโอ้นึกว่ากูจะไม่ได้กลับมาเกิดที่แล้วเนี่ย
ไอ้สัตว์ถ้ากูไม่ดึงมึงไงนะ วิธีทำชุดเกราะก่อนอะ แบบเร็วๆอะ แน่ชุดเกราะหนังอะเร็วที่สุดละ
ไม่ทัน
มา แต่เหล็กเร็วกว่าว่ะเหล็กกูมีหนึ่งแพ็คแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เข้า
เหล็กเร็วกว่าเหล็กกูมีหนึ่งแพ็คแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ชายรีเหลือเกิน
เฮ้ย บ้านบ้าน
หมู่บ้านนะทำไมไม่มีแม่ ไปแวะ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 
ไอ้ไอ้บอกมาเลย ซ้ายครับซ้าย
กูบอกมาแล้วเฟรมเดี๋ยวก็เจอ
รู้ว่าข้าว
ข้าวไอ้น้องข้าวร้อยวัน
พี่เฟรมรักข้าววันนี้พี่เฟรมรักข้าว
ข้าวร้อยวัน
เฮียโอ้ยรักข้าวก็วันนี้แหละเฮีย เฮียรักข้าววันนี้แหละเฮียเหล็กฟรีไอ้สัตว์เหล็กฟรี
เหล็กฟรีเหล็กฟรีเอามาดิเอามาดิ
เฮียเหล็กฟรี กระจอก
เห็นวิวฟรีน้องเออเฟรมมันมีมากๆบล็อกเลยนะมันจะขุดมาเด้อไอ้ควาย เฮ้ยมึงแพ้ได้ไงโคตรกากเลย
กูร้องลั่นเลย ไอ้เสียงกูหลง
พี่ชายมึงแพ้มาได้ไงเนี่ย
ไอ้เสียงกูหลงเลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ยเพื่อนกูแพ้คนเลยงงๆเลยมันก็แค่ต่อสกายบล็อก
ไอ้ไม่คิดว่าแขนมันตีกูถึงไอ้เหี้ยแล้วมันก็เสียงตีถึงเลยนะไอ้เหี้ยเสียงกูหลงเลย
เสียงหายใช่ไหมพี่อ่ะอ้ายหายไปเลย
ตกใจอะไรไม่ตกไปอ่ะอายเอาข้าวไม่มีอะไรตกใจทั้งนั้นอ่ะเจอ เจอไปข้าวปกติกันเสียงลั่นเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่มาครับว่าแต่อีกทีนี่กลัวตายหายหายเลยอ่ะโอ้โห
เจอไปข้าวปกติกูร้องลั่นเลย
และเฮเบลมีไหนหมดเนี่ย เฮ้ยหมู่บ้านไร้ฟางเหรอ เอ๊ะมันเป็นมโหฬารการหรือเปล่า
ข่าวตายอะไรเหี้ย ยินหลงเลยอะเสียงกูละ หลัวจัดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก็คิดว่าจะกูจะขี่ออกไปไอ้เหี้ยกระต่ายเพราะคนเลมไอ้เหี้ย
เออกู แล้วก็เลยแหกปากเฮ้ยเอ้ย
ตาย ไอ้เหี้ย
อะไร เนี่ย เฮ้ย jungle
เสียงกูหลง
เฮ้ย yo what the hell I doing
ไอ้ ไอ้เหี้ยแต่ มันหาง่ายจังเลยไอ้เหี้ยเลย ไอ้ตายเพราะโกเรือเสียงหลงเลย
ไม่หลงเลยเสียงเพื่อนกูแม่ง หลุดโลก
ไอ้เหี้ยเสียหายเสียววี
อย่าหาเซวี
นั่นแหละไม่กูอะเวลากูกินแรงแต่กูจะมันจะหายไปในเสียววีอะ
โนโนเฮเบลแบงแบงแบง
เออโยโยโนโนแบงแบ งแบงแบงไอ้น้ำแบงแบงแบงไปไอ้น้ำแบงแบงแบง
Bro what the hell ไปไป dungeon ไป dungeon นี่หมดละแค่เตะหมดละ ไปถ้ำอีกแล้วเหรออยากลงว่ะลงไม่
ออกอีกแล้วเออก็ลงเลย
ถ้ำใหญ่ซะด้วยนะประเด็น
เสียงใครมันเลื่อยอะไรแถวนี้วะเฮียเจสันนะสัตว์เดินขึ้นมาจากน้ำ
แน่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 ไม่ใช่อุ้ยเป็นเรวินใหญ่เลยนะ Bro what the fuck
โคตรแย่เลยตายเพราะโกเลมไปเฮียชนะตายเพราะโกเลม
จอก ไอ้เป็งยังติดตรงเลยอะ
เอฟเฟกต์บักแดงไงเอาอะไรมากว่ากระเซิร์ฟกูอะที่ชอบมีอะไรแปลกๆอ่ะ <laughs> ชอบมีอะไรแปลก
แต่ ก็ไม่
ฮีโร่วายไงฮีโร่วาย
ก็ไม่ทำเฮเบลล่ะพี่แบ่งข้าวแล้วเร็วด่วนๆเลย
เฮ้ยเราควรจะขับที่เตาเผาก่อนแล้วมึงมีหินเยอะไม่มึงมีอันนั้นเยอะไหมก่อนเออโอเคไอสัตว์ <laughs> แล้วกูก็จะยัดเหล็กเข้าไปแล้วมึงก็เฮียมีผีเอาอะไรยัดให้กูทีกูไม่มีของเผาให้มันไอ้เฮียมึง
The fuck น้ำนั่นแหละ หนังกว่านี่จะเป็นภายหลังอาจจะไม่ใช่ตอนนี้
เอ้ยทำไมกูไม่ยัดให้หมดวะมึงยัดอะไรอยู่ไอ้ไตเผาที่เหลือ โอ้ย <laughs> โอ้ย
น้ำนั่นแหละ
เฮ้ยเฮียอะไรเฮ้ยเฮียอะไร
ไอเฟรมดาบ
กูจะกลัวทุกอย่างเลย ไม่ยาวดอกไม่ดับเลยแค่ดับอะไร
ซอมบี้
ดับอะไร
มันปรับใหม่ซอมบี้จะไม่กลัวจากการตกที่สูง
ช่วงนี้ต้องระวังหน่อย
มัน
โอเคมามึงเผาเสร็จยังเออดี เผาเนื้อให้เสร็จแล้วกูจะยัดเหล็กเข้าไปเฮียไอ้ที่มึงเผาอะไรอยู่ยัดเหล็กเอ้าดีมากเอากูยัดแม่ง
มันก็ เอางั้นก็ครบเลยชุดเหล็กสองคนนั้นก็ยืนรอเลย
เออ กูก็เลยบอกไงว่าครบชุดเหล็กมาดูรู้ว่าครบแล้วไอ้เฮียดูก็รู้ว่าครบ
ก็ยืนรอเลย นั่นกูทำทอดรอเลย ไปไป
เนี่ย
เฟรม
ปกติเขาทุนชุดหนังกันไงแต่สไตล์เราอยู่ละไอ้ยดีมากดีมาก เฮียถือชอบไปด้านขวามือเลยแล้วก็ไม่มีแสงไงเฮีย
ไม่ได้ลงมอดไอ้น้องอย่าถามเลย
เอ้ยลง resource pack ก็ได้เฮีย
รอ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 ลง ถ้ำ มันคือ
มี มี resource pack ที่แนะนำไหมกูจะเอามาลองในเซิร์ฟเวอร์แม่งเลยเฮียก็คือบังคับแม่ง
ไม่รู้
<laughs> บังคับ บังคับ resource pack ไง <laughs> เฮียเดี๋ยวมึงเจจีซิซูเอะกูกูเล่นเกมสองเกมเลยอะไรเฮีย spider กระจอกไอ้ซ่าไม่มีพิษมึงก็กระจอกแต่ถ้ามาเป็นฝูงนี่ก็อีกเรื่อง เราคุยกันได้เราคุยกันได้ถ้ามาเป็นฝูงเราคุยกันได้
ตามนั่นแหละ
<laughs> เราคุยกันได้เราคุยกันได้เรามาเป็นฝูงเราคุยกันได้ <laughs> โอ้กลับมาเราคุยกันได้พี่เราคุยกันได้ว้าวโคตรเยอะเลยอุดเลยไอ้น้องอุดเลยเฮียเฮียเฮียสเกลสี่ตัวยืนต้อนรับกูอยู่ไอ้เฮียรับกูอยู่ไอ้อย่างเกลียดเลยเวลาเดินเข้าไปแล้วก็เจออะไรเป็นฝูงเนี่ย
<laughs> ต้อนรับอย่างดี
ต้อนรับอย่างดีอ่ะไอ้เหี้ยพร้อมต้อนรับให้คุณเข้าไปก็อยู่ในฝูงเขาอ่ะเขาคอหมดยิ้มต้อนรับเลยแบบอืมสนใจที่จะไปกระดูกกับกูไหมเออแล้วกูก็ตายแล้วมีกระดูกอีกคนยังไงเนี่ยเบจิกเบจิก
ก็ fuck moment อะโอ้ย แล้วกูจะคราฟอ่ะกูให้ไอรอนบูทฟรีกูดูไหมกูมีแล้ว
เฮ้ยแล้วมึงจะฆ่ากางเกงมาเพิ่มทำไมอ่ะมึงกูคิดไงจะได้ไอ้เหี้ย
เออ
กูคิด
กูเส้นเหล็กไอ้น้อง
เฮียผู้เฟสผู้ผู้เฟสลิ้นพันเลยเฮียเจอสถานการณ์นี้เข้าไปลิ้นพันเลยเฮียมาฟูเซ็ตเหล็กนี่ก็ตึงเลยเฮียกระจอกนี่
เราควรจะปล่อยมันเผาไว้ใช่ไหมอะ
ใช่แล้วเราควรจะไปลงถ้ำไงเพราะถ้ำเฮียนี่มันกระจอกกันละสาวเราไปแล้ว
นอนนี่เพราะแม่ง
ถ้ามันนับ creeper นะถ้ามันนับ creeper
เพราะมันเป็นที่อะไรแล้วเพราะแม่งเอาละอิโมจิ
เฮียมันเจอความรัก
มันมันมันนั้นมันมันมันทำอิโมจิมิวอิงกันเนี่ย
เดี๋ยวนี้
เออวันโล่ไว้อะกูไม่ได้คราฟซึ่งมันจะเป็นกับกูชิบหายเลย
ซึ่งพวกมึงไม่ใช้เลยเฮีย
มีโล่มีโล่ไว้ทำไมอ่ะสำหรับกูกูไม่ได้ใช้โล่อะเป็นที่อะไรโล่
How to enchant แบบเฮียเนี่ยง่ายๆ
เอ็นชาร์จแมป
<laughs> ชาร์จแบบเฮียเนี่ยกลายเป็นแมปอะไรเฮียหลอนโรบอกกันละหนึ่งยี่เยเฮีย
ไปปะปล่อยไว้เนี่ยแหละจำทางเลยกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก็เจอของดีเองแหละเชื่อกู
มันว่ามันจะขึ้นมาได้นะสภาพแม่ง
หวังว่าเราจะไม่หลงทางในถ้ำโง่ๆเนี่ยนะ
เราควรจะทำกระติกน้ำแล้วด่วนๆเลยอ่ะ
กระติกน้ำหรือถังน้ำนี่ไม่ใช่ไอหรอกครับเพราะนี่คือไมค์ครับปกติ
มันก็ เออ เออลอยเป็นกระติกน้ำ
เฮ้ยอะไรสกติกน้ำดำเฮียอะไรมึงให้กูลงมดน้ำมาเวลาเนี่ยจะได้ทำกระติกน้ำของจริงเลยอ่ะ
ไม่ใหญ่นะกูอยากเจอพาสายโง่เลย
เออ แล้วสุดท้ายก็วนมาวนมานั่นไงวนมาไอเอาครับเหมือนเดิมไง
แล้วกูจะแล้วกูถามแม่มึงไหมครับอ่ะ
จะเล่นทำไมมาครับลงไปลงมากลายเป็นไอเอาคามไง ลงไป
หาน้ำมันหาน้ำมัน มาหาน้ำมัน โอ้โอ้โอ้ ไม่ใช่หมู่บ้านจะมีน้ำอยู่ใช่ปะวะแถวๆบ่อมันอะนี่ไงพูดเจอเลยแต่ก็ขุดเลย
เหี้ยเก่งสุดในเต้เลยปากเรื่องชำนาญในการยิงธนูนี่เมื่อเลือกให้กูเลยยิงโดนเพื่อน
โอ้ยกำลังจะแอกเลย
ไอ้เหี้ยสุดท้ายก็ไม่เห็นชำนาญเลยเลยว่ะไอ้ฝีมือตกแล้วเราอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไง
แล้วแต่ แล้วแต่มึงทำเฮเบลอาหารบ้างเนี่ยไออาหารอะ
ฮะ
ได้ทำอาหารไหม
ทำอาหารนะ
ไอ้นั่นเป็นขนมปังไอ้สัตว์
ไม่ได้ทำเลยอ่ะไม่จริงไหมล่ะ
ป่ะมันก็ลงไปเลยอ่ะเลย
เออกูทำขนมปังแบบ
โอเค
โอ้สิบห้านี่ไงท้อ
ไม่ใช่มันทำมันได้เยอะกว่า
โอ้น้ำมันก็ไหลลงไม่รวดเดียวไปเลยแล้วกันว้า
เคิล ลงให้คนมาวะ เอาเอา
ลงเรื่องคนก็ได้ระวังน้ำหายด้วย น้ำหายอะร้องลั่นเลยด้วยไอ้แม่อ๋อแล้วก็แตกอะ
ฝากเขาได้เลยนะ
เหี้ย skill เหี้ย skill
เดี๋ยวกูขอคุณเลยก่อน
มีโล่ไว้ทำงี้ไงล่ะไอ้น้อง
ไม่เป็นไรหรอกกูรู้
มีโล่ไว้ทำงี้แหละไอ้น้อง
กูขุดกูจะขุดอันนี้ไปด้วยนะไอ้ที่มันเป็นแบบ
ไอ้น้อง
แร่แร่หินตกอ่ะเพราะว่ากูจะเอามาทำ เออ
เชี่ยหินย่อหินย้อยเลยมึง
ใช่กูจะนั่นแหละทำเหี้ยอะไรอย่าง
ตืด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 เสียงเหี้ยมัน
สเกล สเกลสเกล
สัตว์เทละ เอาเหี้ยเปิดปูยิงกูเฉย เฮ้ยเพลงมันขึ้นมาในหัวแล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้วตืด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 เดี๋ยวคีปเปอร์ อ๋อแมน เจอ creeper ยังไงให้หลอนน่ะ สไตล์กูละ เฮ้ยเหี้ย ถ้าแต่กูเล่นไหมครับปกติมากูตกใจมากกว่า ไอ แอล อีเหี้ย
แล้วมีเหี้ยมันน่ากลัวให้มันก็เดิมๆแบบมันจะมอน กลางโอ้
เดิมๆอ่ะ
ตัวเหี้ยมันฟังแต่เฟียวเฟียวเฟียวไอสัตว์เฟียว
เฮียซอมบี้มึงคิดว่ามึงเก่งมากมึงเล่นบั๊กเงี้ยน่ะ
เฟียว
บั๊ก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 กระจอกไม่บั๊กกระจอก
เออนะมึงกดแท็บทำไมอ่ะ บักขาหน้าตาเราเป็น
กด ย่อทำไมแย่
เออ
เมื่อของมันดูดเข้าตัวให้เองไงกดย่อทำไมอ่ะ
เอาหินย่อหินย้อยหรือไงวันนี้อ่ะอย่าระเบิดเลย
ย่อ เออกูว่าใช่ เฮ้ยระเบิดไงระเบิดปุ๊บ ตุ้มตุ้มตุ้มไปเดียวยังยันลงมาไง
แล้ว พี่ชายได้โปรดให้ฉันอยู่เฉยๆสเกล แล้วมึงยิงเหี้ยอะไรตาย
เฮียได้เล่น Minecraft วันนี้วันที่เท่าไหร่วะใน Minecraft เนี่ย day ไปดูตรงไหนวะ day มัน
อยู่ในนาฬิกา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรเฮีย day มันอยู่ตรงไหนวะ เอฟ สาม กดไปอยู่ตรงไหนวะกูหาไป day ไม่เจอไอ้สัส ไหนวะมันน่าจะบอกไม่ใช่เหรอวะมันควรจะบอกดิ
เรากด F F สามแล้วมันก็อยู่ เฮ้ยมันอยู่ในนาฬิกาจริงละ
กูว่าไม่อยู่ในนาฬิกาละ ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยเอามันหายไปไหนวะ
เอามันอยู่ในมันอยู่ในนาฬิกาของจริงไอ้เหี้ยกูไม่ล้อเล่นไปละของจริงแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยอยู่ในนาฬิกา
ปรับใหม่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่อยู่ในนาฬิกาแทนแน่เลยตอนนี้เหี้ยกูว่าใช่กูว่าใช่
กูว่าใช่ปะหายไปอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรอีกปะ
เฮ้ยปกติดีมันต้องแจ้งพวกกูขึ้นมาแล้วแบบโอ้แป๊บๆก็เห็นแล้วไงแต่อันเนี้ยเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่เห็นมันอะ
จริง
แล้วเพื่อนกูหายไปไหนเนี่ย
มึงควรจะมาเอาเตียงกูก่อนแล้วมึงก็หายไปเลย
เขาเรียกว่ามนุษย์ถ้ำไอ้เหี้ย
เออโอ้เชี่ยเลย
เชี่ยดิวายนี่น่าจะไม่มี diamond น่าจะลงเยอะกว่านี้นิดนึง speedrun ไปเลย run เลย speed โอ้ถ้ำโคตรกว้างเลยกูรักถ้ำนี้ ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นเลยใช่ไหมโอ๊ตไม่มีใช่ไหมไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นเลยใช่ไหม
มันมันจะไปมีเสียงเหี้ยอะไรน่ากลัวมันเพลงคึงคึงคึงวันค่ำอะไรเงี้ย มันมันก็เจอเพลงเพลงตอนที่บ้านก็แบบเอ้ย
แรง แรง
เออ
เสียสเกลไอ้สัตว์ ไอ้เนี่ย ว้าไอ้เนี่ยเหี้ยของจริงว้า เอากูไม่ตายกูไม่ตายดาว เฮ้ยโอ๊ต
ว่า
สิ่งที่คิดถึงนี่มันอะไรกันน่ะ
เดี๋ยวพี่เจอให้ไรเฮ้ไม่ใช่ กูไม่ว่ากูจะเจอสายใยแร่อะรู้จักปะ
เฮ้ยมันจะกูจะเจอสายใยแห่งความรักอ่ะที่มันจะทะลุพื้นขึ้นมาแล้วก็พ่นหน้าใส่เราอ่ะ ใช่เลยเฮียที่ที่กูไม่ควรอยู่ไอ้สัตว์
เจอวอร์เดนอะ
ไอ้
มันมีขนแกะแล้วกูจะตายจากการตกที่สูงอะไรเหี้ย
ไม่เชื่อบ้าจี้ตกอะไรแปลกๆไอ้เหี้ย
แม่งกูถึงใส่ weather feeling ไอ้เหี้ยแม่งการตกที่สูงแล้วเพราะกูชอบลงแบบ
ชอบลงตกที่เสาไงแล้วก็แตกอ่ะนี่ไม่ใช่ครับอ่ะแต่นี่คือไมครับอ่ะ
เออ เพราะกูเท่ไง กูเท่ไม่ต้องชมไม่ต้องชมกูรู้รู้รู้เท่ไม่ต้องชม
เท่มากไอ้เหี้ยแตกไม่หยุด <laughs> ตายไม่หยุดไอ้เหี้ย
ไปต้นเกมแหละเด็กเกมมันไม่ตายหรอก
ไม่ตายหรอก
เรื่องเกมก็มาตาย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 อ่ะ
กระโดดไปลงโดน creeper สองตัวระเบิดไอ้เหี้ยกลางโลไม่ทัน
Holy shit
ร้องเลยไอ้เหี้ย
เออ
กูควรกลัว Warden ด้วยเหรอเออใช่กูควรกลัวไอ้สัตว์แย่อะไรเหี้ย ว้า
Warden เกิดเหรอ
ยิ้มเงียบเข้าไว้ยิ้มเงียบเข้าไว้ หัวใจมันสั่นไหว แย่แล้วหัวใจมันสั่นไหว แย่แล้วหัวใจกูมันสั่นไหวแล้วพี่ ไอ้โอ้ยการที่กูจะไม่มีชีวิตรอดกลับไปนี่ก็คงไม่แปลกแล้วนะพี่
ถ้ามึงจะตายกูก็ไม่ใช่เรื่องแปลกๆแล้วมึงก็ออกเกมหนีเลยอะไรเหี้ย มึงเกมหนีไอ้เหี้ยเอาจริง
หนีเลยแล้วเททอนเลย ไม่เดินโคตรไกลเลยไอ้ ไม่โผล่ตรงไหนไม่โผล่ไม่โผล่ตรงหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
มันจะไม่เห็นมึงนี่ถ้าเกิดไม่ส่งเสียงอะ
ไอ้เหี้ย กู teleport ออกมาแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เว้ย เฮ้ยกูเจอรางรถไฟว่ะเว้ย เล่นกับรางรถไฟหน่อยไหมอะไรกับรางรถไฟ
เย้ยซอมบี้ไอ้สัตว์กูตกใจนึกว่า Warden ไอ้เหี้ย โอเคไม่เห็นมึง
คือว่าอะไรอ่ะวัดเขาปกติกูจะตกใจเลยอาชีพเป็นที่อะไรวะนะอาชีพเป็นที่อะไรวะนะ
ไม่ไม่ชีวิตจะเกิดขึ้นต่อเมื่อถ้าเกิดมึงให้อาหารไอ้เหี้ยที่มันเป็นไอ้ ก็จะตายหาซอมบี้
อาชีพเป็นเฮียกูจะตกตายเฮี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 ย ว้า
มันจะได้ต่อเมื่อมึงให้อาหารไอ้อะไรนะตัวที่มันไอ้ที่มันเป็นแบบของ Warden อะที่ว่าถ้ายิ่งเลเวลมันจะยิ่งขยายใหญ่อะ
วัด คืออะไรวะ
มันเป็นเหมือนแบบที่ปาที่ฟาร์มเวลมั้งเขาใช้ฟาร์มเวลกันอะตรง Warden อะเขาเขาไม่ได้แบบ
หรือมึงไปอยู่ตรงวัดนี่ที่กูอยู่หรือไงเนี่ย
เออ
ทรงนี้ใช่ อ๋อแล้วกูตกลงมาจากที่สูงกูไม่มี damage อ๋อ bug แดง
ฮิกิเตอร์
เฮ้ยตกลงมาแล้วกูก็บอกว่า bug แดงไงฮะนั่นเองไงดูกูก็แตกไง
มันจะแบบมี delay อยู่สอง
อะไร
ดูทำไมกูเจอเหี้ยอะไรอะ
นี่มึงอยู่ไหนอะ
อยู่ใน
เฮ้ยเหี้ย ไอ้โอ๊ต
ว่า
ลูกพี่เจอเพชรแล้วเย่ลูกพี่เจอเพชรแล้วโย
ไอ้น้อง
ลูกพี่เจอเพชรแล้วเย่ ลูกพี่เจอเพชรแล้วโย ลูกพี่เจอเพชรแล้วเย่
ว่าเจอเหมือนกันไรน้อง
ไม่ต่างกันเนี่ย speedrun แล้วอ่ะสุดท้ายก็เป็น speedrun ทันทีอ่ะอ่าเห็นไหมกูบอกแล้ว diamond ไม่ได้หายากหรอก
งั้นเรางั้นเราก็ควรจะพักแค่นี้ speedrun แต่เราควรจะมาเจอกันก่อนอะ
ใช่
แต่ว่าได้เพชรอะวันนี้
diamond กู diamond กู
วันนี้วันนี้ภารกิจคือได้เพชรนะครับ โอเคตามแล้วแหละปะคนละทีเลย ไม่ใช่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เราไปเจอว่าเด่นเราไม่เอานะเว้ย
ว้า
แล้วอ่ะฟิล์ม
ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินใช่ไหมกูหนีเลย มันมันขึ้นมาแล้วอ่ะกูควรทำไงอ่ะ
มึงควรจะอุดน้ำอ่ะ
เออแล้วกูควรจะไปหามึงไงเหี้ยวะ
What the hell
แล้วกูควรจะไปหามึงไง
เออแต่มึง
มาโง่ๆอย่างนี้เลย
เออมึงมาโง่อ่ะหวานเจี๊ยบเลย
มาแล้วเกือบแตกแล้วกูอี
งั้นเดี๋ยวกูจะแบกลงน้ำละแล้วก็วันนี้ภารกิจก็คือหาไดมอนด์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อแต่แต่ทีนี้ไปกูว่างละ เพราะกูสอบเสร็จแล้ว
แล้วจากพรุ่งนี้ไปกูบ้างละ
กูสอบเสร็จแล้วไงกูไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตนี้กูปิดเทอมแล้วคือกูนอนตายอยู่บ้าน
จริงนี่ ชิโมเฮีย ไอ้โม ไอ้เหี้ย teleport มาเมื่อกี้ฉันเลือกกูเหลือครึ่งหลอดนะไอ้สัตว์ เหลือหลอดเดียวอ่ะแล้วก็ teleport มาไงแล้วก็ตู้แล้วก็ตู้
เรื่องเรียนหลอดเดี๋ยวที่นี่ก็ตายไปเลยแกไปไปเรา
ไอ้เหี้ย
เรามานอน
เดี๋ยวกูกดคลิกขวาอยู่ไอ้สัตว์นี่กูกดคลิก
มานอนปิดท้ายคืนนี้ดีกว่า
เอ้ยคือท้ายเลย นอนไม่ได้
เช้าจนก็ช่างหัวแม่งเถอะ
ออกแม่งอะไร